วู้ดดี้อยู่ที่ไอคอนสยาม Digital Thailand The First Showcase powered by TrueMove H นั่นเองนะต้องขอบคุณ True ด้วยนะครับวันนี้ True 5G เพราะเราจะได้มีโอกาสทดลองระบบ 5G
อันนี้มันคือรถยนต์ที่สามารถที่จะสั่งงานได้ real time มันคือเหมือนเราแข่งรถอย่างเงี้ยค่ะในสนามกลมๆใช่ไหม
อ่า ครับ
และอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเครื่องที่อยู่นอกสนาม
เออ
คนสามารถอยู่นอกสนามและรถเนี่ย
เออ
ก็วิ่งไปบังคับได้จริงอ่ะ
อันนี้เป็นหุ่นยนต์
ครับ
นะครับที่ใช้ 5G
ครับ
แล้วมันจะขยับเร็วมากครับ
เออ
การ control สามารถเต้นได้ด้วยนะเมื่อกี้
แต่ละ ใช่
ตัวแรกนี่จะเป็นตัวนำใช่ไหมและที่เหลือก็จะทำตามได้แบบ real time
ใช่ครับ
เป็น 3D AR ครับ
ครับ
ถ้าอย่างจะเห็นแบบได้ชัดว่าเราไปใช้ทำอะไร อนาคตในการติดต่อสื่อสารสมมติเจอนี้ เราคุยกันเราส่งในวัตถุเสมือนตัวนี้เข้าไป เมื่อก่อนเราได้แค่โทรแค่วิดีโอคอล
ค่ะ
ถ้ามี AR มาปุ๊บ เราใส่วัตถุตัวนี้เหมือนแทนสติกเกอร์เลย
น้องมิ้วนะครับเป็นนักบินโดรนนะครับ
นี่น้องมิวสวัสดีค่ะ
น้องมิ้วยิ้มให้กล้องนี้หน่อยค่ะ
คุณค่ะ ยิ้มได้ไหมยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
หนึ่งสอง
ยิ้มหน่อย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเขาชนะหมดเลยอ่ะ
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เราจำลองเนี่ยเราจำลองรถตักดิน
ค่ะ
ให้คันหนึ่งเนี่ยเป็น network 4G คันหนึ่งเป็น
ครับ
network 5G
อันนี้ 4G
อะไร 4G
4G คันนี้ครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็คันนี้จะเป็น 5G
คืออีกหน่อยเนี่ยเราไม่ต้องขับเองแล้ว ก็คือใช้ตัวบังคับเนี่ยแทนใช่ไหมคะผ่าน
ใช่ครับ
5G ซึ่ง 5G ถ้าเร็วมากเนี่ยมันทำทุกอย่างได้เกือบหมดเลยค่ะ ดีมากเลย
จะบอกเลยนะว่าเขาบอกว่าเตะไปยังไงเนี่ยด้วย 5G เนี่ยโกก็จะดักแพนได้อ่ะลองดูลองดูลองดู
จริงเหรอ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องๆ BNK48 นะคะ มาเปิดตัว 5G รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ True กลายเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ถูกต้องขอบคุณทุกคนนะคะ
ยินดีมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาเที่ยวงานกันนะคะที่ True Branding Shop ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
31 มกราคมนี้ค่ะ